สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไอติมทอดนะคะนี่มีขนมปังแล้วก็มีไอติมง่ายๆเลยนะคะ
แกไหน
แกะหน่อยโอเค มาดูวิธีการทำเลยพี่เบสยืนขึ้นเร็ว โอเคนี่ใช้ขนมปัง
ก็ผม
ก็ผมใช้ขนมปังยี่ห้อฟาร์มเฮาส์นะคะที่มันเป็นขนมปังลูกเกดอ่ะนี่โอเคเอาขนมปังมา1แผ่นนะคะแล้วก็ นี่ใส่ ไอติมลงไป ไม่รู้ว่าแม่
ว้าว
โว้ว โว้ว พอไหมลูกแค่นี้พอไหม ใส่ไอติมลงไปแล้วพี่เบนมาดูเร็ว ต่อไปก็เอาขนมปังอีกอันนึงประกบ
นมปัง
แบบนี้เลย นี่ แล้วเราก็เอาแก้วครอบ
ขนมปัง หนอนมปัง
นี่เบส เดี๋ยวตรงที่ตัดให้ป้าป๋ากินนะ นี่ ชุบ โอเค ไหนอะนี่ ได้แล้วเดี๋ยวเอาไปแช่เย็นไว้สักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เอามาทอดได้นี่ไอติมอยู่ข้างใน โอเค
เฮ้ย
รอกินไหม ต่อไปนะคะเอาเป็นรสสตรอเบอรี่มั่งนะคะ นี่ถ้วยละ5 บาทเอง นะคะอ้าวแม่ ตักไม่เป็นนะนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ้าววางลงไปเลย
จำไปเลย
ไปเลยได้ ฟึบ แล้วก็อย่าเพิ่งเอาขนมปังประกบลงไปเลยนี่อย่างนี้ กดข้างๆให้มันติดๆนะคะ แล้วก็เอาอันเนี้ย ครอบลงไปเลยค่ะ อู้แตกอ่ะ ลูกใหญ่เกิน
6
ลูกใหญ่เกินครับป้าป๋า
ว้าว
ว้าว แตกแตกแตกตะเงียวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ตักอันนี้ออกหน่อยไหมไอติมอ่ะ มันแตก มันหนาเกินพี่เบนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวก็ต้องเอาไปแช่ฟิตก่อนนะ โอเคอ้าวประกบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่ทำให้ ประกบลงไปเลยแล้วก็ จึ๊บ
กี่กับ
แล้วก็ ใช้นี่ อันนี้ทำง่ายๆง่ายๆที่บ้านง่ายมากนะคะ นี่
อุ้ย
อุ๊ยมาเดี๋ยวแม่เอาไปแช่เย็นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปทอดกันไป
บายบาย
นี่เราก็เอามาทอดนะคะไฟร้อนแล้วก็วู้
วู้
ทอดนะคะ ทอดไม่ต้องนาน ทอดแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปทานกันนะคะ นี่ทอดแป๊บเดียวนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะ อันนี้ไม่ได้ไหม้นะ อันนี้เป็นลูกเกดนะคะ เนี่ยเป็นลูกเกดมา เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ นี่เราทอดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ราดอันนี้ก่อน นี่ ช็อกโกแลตนะคะ
เอามา
นี่เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่ทำให้ แม่หนูบีบไม่เป็น อู้ <laughs> บีบยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาบีบชุด บีบชุด
เอามาก็เป็นไง
โอเค พี่เบสทำมั่งอ่ะ บีบออกไหม แข็งนะ
อ๋อ
ออกไหมครับ ทำได้ไหม แม่ช่วย แม่ช่วย
กด
กด กด กด โอเค เรามาตัดกัน ว่าข้างในจะ
มาตักกัน
เป็นยังไง
มาตักกันมาตักกัน
นี่ อ้าว พร้อมอุ้ย กรอบมาก โอ้โห พี่เบสนี่
ไม่กันไม่กัน
ไหลเยิ้มเป็นลาวาเลย นี่ นี่ ดูนี่ นี่ ไหลเยิ้มเป็นลาวา อู้ น่ากินจังเลย นี่นะคะ
น่ากินนั่งเลย
มา ไอติมทอด
มา ไอติมโดด
นี่
มา
อือหือ เอาพี่เบสลองมั่ง
อะไร
ไอติมทอด
อ๋อ ไอติมโดดเหรอ
ครับ อ้าว
อืม
เยี่ยมไหม บอกแม่สิ เยี่ยม โอเค เดี๋ยวแม่ป้อน เอาสตรอเบอรี่มั่งไหม นี่ไหลเลื้อมเป็นลาวา สตรอเบอรี่มั่งนะ แม่ จึ๊บ อุ๊ย สตรอเบอรี่ก็เป็น ลาวา ไหลเยิ้มๆเหมือนกัน สตรอเบอรี่ก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่ ยังแข็งอยู่นี่ อร่อย อร่อย ใช้ขนมปังแบบรสเนี้ย อร่อยไม่จืด <laughs> ตักไม่ขึ้นอ่ะ เอาพี่เบสลองรสสตรอเบอรี่สิ เป็นไงครับ เยี่ยมไหม เดี๋ยวแม่ลองชิมสตรอเบอรี่มั้ง สตรอเบอรี่ก็อร่อย พ่อป๋า เอาพี่เบส นี่ อ้าว อึ๊บ อร่อยไหมครับ อันนี้แม่บีบให้ อ่ะ บีบอันนี้ตามเข้าไป เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย ไหนอะ เฮ้ย อ้าว กินเลย กินได้เลย ชิมดิ ลองชิมดิ เป็นช็อกโกแลตเข็มฉีดยา มา พี่เบสเอารสไหนอ่ะ อู้หู นี่ น่าชิมมั่ง รสสตรอเบอรี่อร่อย อ่ะ อร่อยไหมครับ
อร่อย
ไหนยกมือเยี่ยมดิ เยี่ยม เยี่ยมดิ ไปครับ เยี่ยม ยิ้มหวานดิ <laughs> มา เอารสช็อกโกแลตมั่งเร็ว โอ้โห อร่อยจริงๆด้วย เป็นไง โอเคไหม ป้าป๋าอร่อยไหม ได้นะ ง่ายมากค่ะ มีขนมปัง ฟาร์มเฮาส์แล้วก็ไอติมแค่นั้นเอง แล้วก็เอาไปแช่เย็นประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีก็ได้ แล้วก็เอาลงทอดเลย ไฟอ่อนนะคะ นี่ ง่ายๆมาก ทำเองที่บ้านได้มาก พี่เบสเอาอีกไหมครับ
อืม
เป็นไง เยี่ยมไหม เยี่ยม <laughs> โอเค วันนี้เราขอตัวไปกินไอติมทอดกันก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าเพิ่งไป <laughs> กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว